สวยก็เลี้ยงขนมเด็กๆด้วยนะคะครูสาพยายามมากเลย
ปืนปืนกาวมันโดนมือมันร้อนมาก แล้วก็ตั้งใจทำมากใช่ลงทุนมาหลายบาท
คนถือเนี่ย
บอกเลยว่าตัวแม่แน่นอนค่ะทับสิบห้ามาตึง
มากที่สุดจึงเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมดีเลิศค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยเนตรพิษจากชุมนุมโสตทัศนศึกษานะคะ วันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการทำพานไหว้ครูของนักเรียนโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยกันนะคะ ไปดูกันว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพวกเราจะทำพานออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงปณิตาชัยศรีธามหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภศรรอดเดชอยู่มหนึ่งทับสิบเอ็ด
ค่ะ ก็อยากถามว่าพานที่น้องๆทำเนี่ยธีมอะไรคะ
เออเป็นเกี่ยวกับตึกเก้าที่ตึกสร้างใหม่แล้วเราได้ใช้เป็นรุ่นแรกค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก แล้วคิดว่าพานที่ตัวเองทำอ่ะเลิศเปล่า
เลิศมากค่ะ
ค่ะ อยากฝากอะไรถึงที่ปรึกษาไหมคะที่จะได้พานจากเรา
ก็อยากฝากว่าถ้าสวยก็เลี้ยงขนมเด็กๆด้วยนะคะครูสาพยายามมากเลย
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ อยากถามว่าคิดว่าในวันไหว้ครูเนี่ยทำไมเราต้องทำพานด้วยคะ
เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญค่ะเลย แล้วก็ให้ให้เราได้ถึงครูด้วย
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ มาที่เพื่อนๆกลุ่มต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อออฟครับนนทพัฒน์สมบัติอยู่ช่องห้าทับสิบเอ็ดครับ
ปลายห้าทับสิบเอ็ดค่ะ
นนท์ห้าทับสิบเอ็ดครับ
ค่ะอยากถามว่ารู้ไหมทำไมวันครูเราต้องทำพานให้ครูด้วยคะ
คิดว่าเวลาเปิดเทอมใหม่เริ่มต้นเทอมใหม่ก็จะแบบมีโอกาสหนึ่งครั้งที่เราจะได้แบบทำพานแล้วก็แสดงความเคารพต่อคุณครูค่ะแล้วก็แบบมันเป็นประเพณีที่แบบมีมานานแล้ว
อ่าคำตอบดีมากอ่าอยากถามว่าธีมของพานนี่คือธีมอะไรคะ
อ่าธีมในปีนี้ของเรานะครับก็เป็นธีมเกี่ยวกับสวรรค์ครับโดยจะหยิบยกนะครับความสวยงามที่อยู่บนสวรรค์ครับมาลงในตัวพานครับแล้วก็มีกลไกนะครับทำให้พานหมุนได้ครับ
ที่ปรึกษาเราสวยเหมือนนางฟ้าค่ะ
ใช่
เลิศมากโอเคค่ะแล้วคิดว่าพานตัวเองเนี่ยเลิศหรือเปล่า
ก็คิดว่าพานของห้าสิบเอ็ดนี่คือไม่เป็นสองรองใครแน่นอนว่าเลิศแน่นอน
ที่สุดปังที่สุดนางหมุนนางไฟจัดเต็มเวอร์
โอเคค่ะอยากฝากอะไรถึงที่ปรึกษาไหมคะที่จะได้พานจากพวกเรา
ก็ขอก็คาดหวังให้คุณที่ปรึกษาเห็นความตั้งใจของพวกเราค่ะเพราะว่า
แบบปืนปืนกาวมันโดนมือมันร้อนมาก แล้วก็ตั้งใจทำมากใช่ลงทุนมาหลายบาท
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ มาดูกันที่กลุ่มพี่ๆม หก กันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อยากถามว่ารู้ไหมคะวันครูทำไมเราต้องทำพาน
เพราะว่าเอามาให้คนถือไหว้ครูค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็อยากถามว่าพานที่ทำคือธีมอะไรคะ
ปีนี้ไม่ธีมเป็นสังฆทานค่ะเตรียมเข้าวัดทำบุญ
อ๋อโอเคค่ะแล้วคิดว่าพานที่ทำเนี่ยเลิศหรือเปล่าคะ
มันก็ต้องดูก็ต้องดูที่คนถือค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันไหว้ครูใช่ไหมต้องดูคนถือค่ะว่าแบบ มันจะเลิศเพราะคนถือ
บอกเลยว่าตัวแม่แน่นอนค่ะทับสิบห้ามาตึง
โอเคขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากถามว่าอยากฝากอะไรถึงที่ปรึกษาไหมคะที่จะได้พานจากพี่พี่
ก็อยากให้ครูเจอเลขบนพานที่เราตั้งใจทำแล้วขอให้ครูถูกหวยค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ มากันที่กลุ่มต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ มาจากห้าทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงค่ะ มาจากห้าทับสองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อยากถามว่ารู้ไหมคะทำไมวันครูเราต้องทำพานไหว้ครู
เพราะเราคิดว่าการที่เราไหว้ครูนะคะ คือการฝากตัวเข้าเป็นศิษย์กับครู เราควรที่จะมีสิ่งของแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เอาไว้แบบ ยังไงเดี๋ยวให้เขาเป็นชิ้นเป็นอันให้เขาแบบว่ายอมรับเราอะค่ะ
อ่าค่ะแล้วอยากถามว่าทำธีมอะไรกันคะ
เป็นธีมฟิสิกส์กับคณิตค่ะ เพราะว่าครูที่ปรึกษาเป็นครูฟิสิกส์กับครูคณิตค่ะ
อ่าแล้วคิดว่าพานตัวเองเลิศหรือเปล่า
เลิศมากที่สุดจึงเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมดีเลิศค่ะ
โอเคค่ะ อยากฝากอะไรถึงที่ปรึกษาที่จะได้พานจากเราไหมคะ
ก็อยากฝากว่าให้งานน้อยๆหน่อยนะคะ แล้วก็รักครูมากค่ะ ครูซื้อขนมมาฝากเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้พูดอะไรอ่ะ เฮ้ยโยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง คนตะกล้องนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าสนุกมากค่ะพี่เฟียมาแล้วเห็นปะเอินฉ่ำนะคะ ถือเออกาโตะหนึ่งกระป๋องยังไม่กินเลยนั่นเห็นไหมหมุนกล้องไปนั่นหยิบโทรศัพท์แล้วตัวแม่เขาจะทำตัวอย่างนี้ นี่เห็นแล้วมองแล้วเห็นไหมคะ ยิ้มแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมล่ะสั่นเป็นไก่สั่นเป็นไก่ มาค่ะพี่เฟียมาเร็ว อ้าว
แต่ว่า
ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เห็นไหมทำอะไรไม่รู้
นี่คืออะไรอะฮะ
พูดเลย
ก็
เต้นเต้น
วันนี้เหรอโหตอนนี้ทำคอนเทนต์ไม่ไหวเลยมือประวิงไปหมดเลยอะบรรยากาศมันก็ร้อนมากเลยฮะ ดูหลังสิเห็นไหม เปียกไปหมดแล้วเนี่ย เปียกไปถึงรักแร้แล้วเนี่ย เออประมาณนี้น้องเอาฟัง
ขอบคุณค่ะพี่เฟีย วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูถึงจะไม่ได้ค่อยไม่ได้สาระเท่าไหร่เนาะพวกเรา ก็ สักก็ไม่ได้เป็นพิธีกรด้วยไม่รู้สักก็ได้อยู่ดีก็ได้ถือไมค์สักก็งงเหมือนกัน ก็อย่าลืมมาไหว้ครูกันนะทุกคน บ๊ายบายนะครูเบสกิ้ว